ล้วงทุกซอกเก็บทุกเม็ดขยี้ทุกข่าวกับเล็กซี่ขยี้บันเทิงพร้อมรายงานตัวค่ะคุณผู้ชมขาวันนี้เราจะมาขยี้กันเรื่องราวของพลังด้อมหรือพลังแฟนคลับ เอฟ ซี แล้วแต่คนจะเรียกนะคะต้องบอกเลยค่ะว่าต้องกราบขอบพระคุณแฟนด้อมทุกๆคนนะคะแฟนคลับทุกๆคนที่ทำให้พวกเขาและเธอมีวันนี้เรามาจับตามองค่ะคุณผู้ชมสิบพลังรักของสิบซุปเปอร์สตาร์นะคะว่าด้อมไหนแข็งแรงด้อมไหนส่งพลังได้มหาศาลนะคะเบื้องหลังความสำเร็จของเหล่าดารานักแสดงหรือซูเปอร์สตาร์ของเมืองไทยเนี่ยเบื้องหลังนั่นก็คือบรรดาแฟนคลับหรือคนที่รักพวกเขาและเธอนี่แหละค่ะคุณผู้ชมเรียกว่าเป็นการส่งพลังรักให้กับพวกเขาและเธอและปัจจุบันนี้เราจะเห็นได้หลายๆคนเนี่ยใช้คำว่าแฟนคลับใช้คำว่า เอฟ ซี หรือใช้คำว่าแฟนด้อมหรือด้อมเฉยๆนะคะคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าเป็นความหมายเดียวกันนั่นก็คือความรักความรักที่พวกเขาและเธอมีให้กันนี่คือความยิ่งใหญ่สุด เขาเรียกว่าเป็นความยิ่งใหญ่สุดเขาเรียกว่าอบอุ่นมากอยากจะบอกออกมาเป็นคำพูดแต่บางทีออกมาเป็นคำพูดไม่ได้เพราะมันอยู่ในความรักความผูกพันของพวกเขาและเธอนั่นเองสิบคนสิบซุปเปอร์สตาร์นี้จะมีใครบ้างเริ่มต้นเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะแฟนดอมแรกไบร์ทวินถึงแม้ว่าคุณผู้ชมผลงานเนี่ยนะคะก็ออกอากาศไปสักพักใหญ่แล้วแต่แฟนดอมหรือคนรักไบร์ทวินหรือคนที่รักน้องไบร์ทหรือคนที่รักน้องวินเนี่ยยังคงหนาแน่นยังส่งพลังความรักให้กับน้องเสมอมาไม่ว่าจะเป็นงานเดี่ยวหรือว่างานคู่พลังรักด้อมไบร์ทวินนี่คือยิ่งใหญ่มหาศาลมากๆมาด้อมต่อไปค่ะคุณผู้ชมด้อมน้องใหม่อย่างซีพฤกษ์กับนูนิวก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่น่าจับตามองเป็นคู่จิ้นที่มีแฟนคลับ ขยายตัวเยอะมากจากวันก่อนคุณผู้ชมยอด Follow ยังไม่เยอะขนาดนี้ตอนนี้ยอด Follow ของน้องซีพฤกษ์ยอด Follow ของน้องนูนิวมหาศาลเป็นล้านล้านวิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเอาเป็นว่าด้อมเขาแข็งแรงและด้อมเขาน่ารักมากๆมาด้อมต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะด้อมนี้ก็ต้องบอกว่าเราเห็นและผูกพันกับด้อมนี้มากๆนะคะนั่นก็คือด้อมน้องมิวกับน้องกัฟนั่นเองค่ะถึงแม้ว่าตอนนี้นะคะการทำงานของน้องมิวการทำงานของน้องกัฟจะแยกกันทำงานแต่แฟนคลับค่ะก็ยังคงรักมิวยังคงรักกัฟและยังคงรักมิวกัฟนับวันรอว่าเมื่อไหร่เขาจะโคจรมาเจอกันอีกนะคะพลังรักของคู่นี้นะคะ มิวกัฟนี่โอ้โหมหาศาลจริงๆแฟนคลับด้อมเขาแข็งแรงมากๆมาด้อมต่อไปค่ะคุณผู้ชมด้อมนี้ก็น่ารักเช่นกันนั่นคือด้อมของน้องนนทนนท์นะคะถือว่าเป็นแฟนคลับกลุ่มหนึ่งที่น่ารักและขยายตัวเป็นวงกว้างมากๆเอาเป็นว่าแฟนคลับกลุ่มนี้ก็น่ารักมีหลากหลายเพศหลากหลายวัยน่ารักจริงๆอ่ะมาด้อมต่อไปค่ะคุณผู้ชมด้อมนี้ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์เกือบทุกวันนะคะนั่นคือด้อมอิงลอดหรือว่าน้องอิงฟ้าวราหะกับน้องชาลอตนะคะ คือต้องบอกเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าถือว่าเป็นมิติใหม่ของวงการนางงามนะคะเรียกว่าด้อมเขาเป็นด้อมพันล้านด้อมคนรวยหรือว่าด้อมที่ support นางงามนะคะมิติใหม่ของวงการนางงามจริงๆค่ะมาด้อมต่อไปค่ะคุณผู้ชมด้อมนี้เขาเรียกกันว่า นุชนะคะแฟนคลับก็เรียกกันว่าน้องนุชค่ะแล้วก็ต้องบอกเลยนะคะว่าด้อมนี้แข็งแรงและด้อมนี้ช่วยเหลือเขาเรียกว่าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยต่างๆหรือว่ามีกิจกรรมสาธารณกุศลต่างๆด้อมนี้คือด้อมของคุณเป๊กผลิตโชคค่ะแฟนคลับนะคะก็ช่วยเหลือกันเกื้อกูลกันแล้วก็ support กันเรียกว่าเป็นความรักเกิดขึ้นในด้อมแฟนคลับนั่นเองค่ะมาด้อมต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะด้อมนี้ก็น่ารักเชียวด้อมน้องโอมกับน้องณนนท์นะคะก่อนหน้านี้ค่ะเขาก็มีแฟนคลับกันอยู่แล้วนะคะและยิ่งโคจรมาเจอกันน้องโอมณนนท์ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะคุณผู้ชมแฟนคลับขยายตัวเป็นวงกว้างและแฟนคลับของเขาเนี่ยมีพลังรักส่งให้นะคะมาด้อมต่อไปค่ะนั่นคือแฟนคลับของน้องแอลลี่น้องแอลลี่เนี่ยโชว์ฝีไม้ลายมือเรื่องของการร้องและเต้นได้เป็นอย่างดีทำให้มีแฟนคลับและคนรักนะคะน้องแอลลี่เยอะมากๆอ่ะมาด้อมต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะนั่นคือ บี เอ็น เค สี่สิบแปด นะคะด้อมนี้ก็ต้องบอกเลยค่ะเขาจะเรียก แทนด้อมตัวเองหลากหลายแบบด้วยกัน เอฟ ซี แฟนคลับก็แล้วแต่จะเรียกแต่เล็กซี่จะบอกแบบนี้เลยค่ะทุกด้อมหรือทุกบ้านทุกแฟนคลับนั่นคือพลังรักที่มีต่อน้อง บี เอ็น เค สี่สิบแปด ทุกๆคนค่ะและอีกหนึ่งวงละกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ Girl Group Girl Idol ของเรานะคะนั่นคือ โฟร์ อีฟ ค่ะด้อมนี้ก็แข็งแรงเช่นกันนะคะโอ้แต่ละคนไม่ต้องบอกเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะว่ามีการ support ศิลปินหรือว่ามีการส่งกำลังใจให้กับศิลปินแบบเสมอมาและตลอดไปเอาเป็นว่านี่คือแค่สิบด้อมหรือสิบซุปเปอร์สตาร์นะคะที่เล็กซี่ยกตัวอย่างมาเท่านั้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราเชื่อว่าคุกทุกคนที่จะขึ้นไปอยู่แถวหน้าหรือว่าทุกคนที่จะขึ้นเป็นซุปเปอร์สตาร์นะคะมีผลงานให้เราได้เห็นเนี่ยเขาต้องมีเบื้องหลังนี่คือแฟนคลับและคนรักพวกเขานะคะทำให้เขามีวันนี้นั่นเองค่ะพวกคุณ เรานับถือน้ำใจจริงๆและทุกคนคือคนสำคัญของพวกเราค่ะกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ขอบคุณคุณแฟนคลับและขอบพระคุณทุกด้อมนะคะวันนี้หมดเวลาของขยี้บันเทิงแล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามขยี้บันเทิงหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยกันไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok Search ไปได้ติดตามไปได้ที่ Maya Hot News ค่ะรับชมเราสดๆผ่าน Facebook Live ที่ Maya Live ช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีและรับชมเราผ่านหน้าจอทีวีแบบนี้ค่ะที่ Maya Hot News ช่อง ห้าสิบสอง เอส ดี รับรองความเดิงพร้อมเสิร์ฟถึงบ้านคุณผู้ชมตอนนี้เล็กซี่ขอตัวไปหาด้อมกับเขาบ้างแล้วค่ะใครอยากเป็นด้อมเล็กซี่บ้างมีไหมด้อม